ไปลุย อะไร โดนแล้วโดนแล้วครับ วิ่ง สูงวะ เสียงไม่มี สวยนะครับ โอ้ยสวยสวยสวยสามเราครับ สามจุดหก ใหญ่จริงตัวนี้กิโล สายสวยเนี่ย ขึ้นมา เย็นเย็นอ้อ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  เลี่ยมเบ็ดโก